กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทั้งหลายเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ คิดฮอดกันบ่เนาะ <laughs> คือบ่ได้เอาหน้าออกมาคลิปหลายคลิปเลยทีเดียวเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็บ่ค่อยได้อัดคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดเนาะ <laughs> ช่วงนี้ คือตั้งแต่โน้น หลายอาทิตย์เลยเนาะ หลายอาทิตย์พอสมควรเนาะ ตั้งแต่ไข้ก็บ่ได้มานั่งไลฟ์สดเว้าจานำพี่น้องปองปายทั้งหลายเลยเนาะ <laughs> มีผู้ใดคิดฮอดข้อยบ่เนาะ มื้อนี้กะบ่มีอิหยังหลายเนาะทุกคน แวะมาทักทายเนาะ สบายดีทุกๆคนเด้อเนาะ ที่ยังฮักยังแพง แล้วก็ยังติดตาม แล้วก็ถามไถ่ให้กำลังใจกันเข้ามาเรื่อยๆเนาะ คือตอนนี้นะหายป่วยแล้วนะทุกคนเนาะ หายจริงๆแล้วหายนานแล้วแหละ หายเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยแหละเนาะ แต่ว่าช่วงต้นเดือนน่ะบ่สบายเนาะ คือปองเป็นแบบว่า ถ้าบ่สบายแหละจะเป็นเหิงเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่บ่ค่อยเป็นอิหยังง่ายๆดอกทุกคน บ่ค่อยที่ว่าเป็น บ่ได้เจ็บบ่นอนแอดดูปานใดเนาะ แต่ว่าตกมาปีนี้จักเป็นแนวใด เป็นลายต่างเนาะปีนี้เนาะ พอเป็นแล้วก็จะเป็นหนักเนาะ ปองจะประมาณนี้เนาะ ถ้าบ่เป็นก็คือบ่เป็นเลยเนาะ เพราะว่าคันเป็นแล้วก็เป็นแบบนาน หนักเติบนะ <laughs> มื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวหายดีแล้วนะทุกคนนะ หายจริงๆแล้วหายมาเป็นอาทิตย์กว่าๆเลยแหละเนาะ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีอารมณ์แบบว่ามานั่งเว้าจั่งซี้นะ <laughs> มื้อนี้แดดดีขนาด มื้อนี้แจ้งขนาดเลยอยู่ข้างนอกเนาะ มื้อนี้บ่มีฝนนะทุกคน แต่ว่า 3-4 มื้อที่ผ่านมามีฝนเนาะ มีฝนตลอดเลยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีฝนมื้อนี้เนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็อยู่ห้องนะทุกคนเนาะ ปองจะเข้าไปโรงงานอยู่ตอนเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็หากะ 9 โมงกว่า ยังบ่ทันได้เที่ยง ยังสิออกไปเนาะ สิไปโรงงานเนาะ มื้อนี้กะแวะมาขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราเนาะ ที่ให้ค่ากับข้าวมาเนาะ 1,000 บาทนะคะเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางหนองคาย หรือว่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราเนาะ อ้ายบุญโฮมนี่เองเนาะ ที่ให้ค่ากับข้าวน้องมา แล้วกะทำบุญกับน้องจอยด้วยเนาะ 1,000 บาทเนาะ ให้หลานสาวไปซื้อหยูกซื้อยาซื้ออิหยังไปเฮ็ดบุญในเนื่องในวันเข้าพรรษานั่นเองเนาะพี่น้อง ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ใกล้เข้ามาแล้ว อยู่แถวบ้านน่ะก็ยังสิเฮ็ดบุญเข้าพรรษาแบบว่าตามประเพณีอยู่เนาะทุกคนเนาะ แต่ยังสิลงวัดลงวายังอันนี้ ยังพอไปได้มาได้อยู่เนาะ ตอนนี้อยู่แถวบ้าน แต่ว่าอยู่ทางนี้บ่ฮู้เลย ปองบ่ได้ไปวัดโดนเติบแหละทุกคน อันนี้เว้าเรื่องจริงเลย บ่ได้ไปวัดแฮง แบบว่า หลายเดือนแล้ว หลายเดือนพอสมควรเนาะ ตั้งแต่โควิดมานี่ก็คือบ่ค่อยได้ไปวัดเลย แล้วก็ช่วงหลังมานี่แฮ่งก็หนักเลย ข้างนอกก็ยากเนาะ คือ <laughs> ช่วงที่เจ้าของป่วยน่ะก็ย้าน ย้านเด้ทุกคน เพราะว่ามีแต่คนถามว่าติดโควิดบ่ ติดโควิดบ่ อิหยังจั่งซี้นะ มีแต่คนถามเรื่อยๆเนาะ กะบ่ได้ติดนะทุกคนเนาะ ย้านคือกันเนาะ แต่ว่าเฮากะป้องกันตัวเองอยู่เนาะ ข้างนอกกะปองก็บ่ค่อยได้ไปดูปานใดเนาะ ปองก็เลยบ่ได้ติดดอก ปองก็ว่าจั่งซี้นะ ไปหาหมอ หมอก็ย้าน <laughs> หาหมอ หมอก็ย้าน ย้านคนไข้ คือหมอก็ถามตรวจโควิดมาหรือยัง อิหยังประมาณนี้เนาะ บ่ได้ตรวจเนาะ เพราะว่าอาการมันบ่ได้อันนี้ เป็นไข้หวัดนะทุกคนเนาะ เพราะว่าตากฝน สัตว์เลี้ยงอยู่ห้องน้องออมพี่น้องเอ้ย มีหนู ช่วงหน้าฝนน่ะมีหนู แล้วน้องออมอะดูแลอันกระต่ายให้เอมี่อยู่ แล้วมีอาหารใช่ไหม พอมันมีอาหารแล้วมันมาลักกินอาหารกระต่ายอะ แล้วมันก็มาหลายพอสมควรนะทุกคน จักสิเฮ็ดจั่งใด คันสิวางยากะย้านกระต่ายกินให้มันตาย <laughs> จัก เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ไขกันอยู่เนาะ ตอนนี้เนาะ ก็คือมันมีปัญหาเรื่อยๆเนาะ เพราะมันเป็นบ้านไม้ อีกสักพักหนึ่งก็มา อีกสักพักหนึ่งก็มาเนาะ เพราะว่าแถวนี้ติดๆกันมีแต่บ้านไม้เบิดเลยเนาะ หนูชอบอยู่มั้ง บ้านไม้เนาะ บ่แน่ใจคือกัน <laughs> แต่ว่ามันมีหลาย เขาเจ้าก็กำจัดคือกันเด้ เขาเจ้าก็ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาใหม่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็มาใหม่เนาะ มื้อนี้ก็เว้านัวหัวม่วนไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ เว้าไปเรื่อยเปื่อยดีเนาะ <laughs> กะคิดฮอดคิดถึงเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ถามไถ่แล้วก็ยังติดตามกันอยู่ แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้เรื่อยๆเนาะ คือตอนนี้น่ะ สถานการณ์อยู่กรุงเทพฯบ่ค่อยสู้ดีปานใดนะทุกคน แล้วก็ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดก็คือกันเนาะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะ บ่ค่อยสู้ดีปานใดช่วงนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกบ่อนทุกที่เนาะ ให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนเนาะ ก็รักษาดูแลสุขภาพกัน แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดก็จะโชคดีกว่าอยู่กรุงเทพฯเนาะ ต่างจังหวัดก็อยู่แบบว่าอยู่เฮือนไผเฮือนมัน หรือว่าอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทุ่งอยู่ท่าไปเนาะ บ่พบปะผู้คนก็ ถือว่าดีเนาะ โชคดีไปเนาะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพอะ ถึงเราจะอยู่ในบ้านเนาะทุกคน อีกจักหน่อยหนึ่งหิวข้าวก็ย่างออกไปซื้อกับข้าว หรือว่าออกไปซื้อแนวกินอิหยังจั่งซี้นะ แม่ค้าแม่ขาย แล้วก็เพิ่นก็พบปะกับคนหลายหลากหลายเนาะ เราก็ยังเสี่ยงอยู่คือเก่านั่นแหละทุกคน แล้วก็อยู่ในพื้นที่สีแดงด้วยเนาะ ใช้ชีวิตก็ช่วงนี้ก็ลำบากแหน่จักหน่อยเนาะทุกคน คือ ตอนนี้รัดจังก็หยุดงานเนาะ น้องออมก็หยุดงานนะทุกคน เพราะว่าอยู่ในห้างเนาะ อยู่ในห้าง ห้างปิด ร้านอาหารก็ปิดเนาะ แล้วก็หยุดยาวเลยน้องออม ยังบ่ฮู้กำหนดเลยเนาะ น้องออมนี่เริ่มหยุดจากมื้อนี้เป็นต้นไป ทีแรกว่าสิเฮ็ดเลยไปฮอดสิ้นเดือนแล้ว ทีนี้มันร้านอาหารไปบ่ไหวแล้ว ร้านแบบว่าห้างนะ ห้างใหญ่นะ เขาเจ้าปิดเนาะ กะพากันปิดเบิดแหละทุกคน ตอนนี้ร้านอาหาร แต่ก่อนน่ะ นั่งกินในร้านบ่ได้ แต่ว่ายังขายแบบว่าเดลิเวอรี่ได้เนาะ ยังมีคนเข้าไปซื้อกินได้จั่งซี้เนาะ แต่ตอนนี้นั่งก็บ่ได้ ขายก็บ่ได้นะทุกคน ตอนนี้รัดจังนี่ร้านอาหารก็ปิดเนาะ ตอนนี้รัดจังร้านอาหารปิด น้องออมก็ปิด ร้านอาหาร เฮ็ดร้านอาหารทั้งหน้าทั้งร้านเลยเนาะ ปิดทั้งสองเลย ปกติปองหยุดอยู่คนเดียวนะทุกคนเนาะ บาดนี้ก็สิหยุดมากองกันอยู่ในห้องนี้ สามชีวิต <laughs> ประมาณนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณที่ถามไถ่กันเข้ามา และก็ให้กำลังใจกันเข้ามาเนาะ คือจริงๆ แล้ว การหยุดๆ ยาวๆ นี่ เพิ่นว่า อยากเมือบ้านบ่ กะอยากเมือหั้นแหละเนาะทุกคน แต่ว่าอดไว้ก่อนเนาะ ช่วงนี้บ่เมือเนาะ คือรัดจังกับน้องออมก็หยุดยาวเลย แต่ก็เมือบ่ได้คือกัน เพราะว่าเฮาอยู่ในพื้นที่สีแดงเนาะ เฮาบ่ทันติดมื้อนี้นะ แต่ว่ามื้อเฮาไป เฮาอาจจะติดก็ได้มื้อหน้าเนาะ ก็บ่อยากเอาโรคเมือบ้านเนาะ บ่อยากเสี่ยงเมือบ้านเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เพิ่นก็ห้ามเดินทางนำ หรือว่าไปก็ต้องกักโต หรือว่าไปรายงานโต กักโต บางคนน่ะ ที่เขาเจ้าตกงาน บางคนน่ะ เขาเจ้าเมือบ้าน เมือนี่นะ ตอนอยู่ก็บ่ติดนะทุกคน พอเมือบ้านเมือกักโตแล้วว่าพากันติดเนาะ พากันติดเชื้อ เพราะว่าเฮาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่แล้ว เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาติดตอนใดนะ เมือกะไปยากคนอยู่บ้านอีก ก็เลยบอกว่าหยุด กะบ่ได้เมือดอก หลังจากบอกแม่ใหญ่เนาะ แม่ใหญ่ก็ว่าคือบ่เมือบ่ แม่ใหญ่ก็ถามเนาะ แม่ใหญ่เป็นห่วงว่าเบิ่งข่าวหลาย กะอยู่กรุงเทพกะพื้นที่เสี่ยง ก็บ่อยากเมือเนาะ แม่ใหญ่อยู่บ้านก็คือกันพี่น้อง แม่ใหญ่อ้วนอยู่บ้านก็ถามคือกันว่าบ่เมือบ่ เขาเจ้าพากันหลั่งเมือบ้าน เขาเจ้าเมือ เขาเจ้าก็ไปกักโตเนาะ อยู่บ้านปองก็คือกันเนาะ หลายๆ คนก็เมืออยู่เนาะทุกคนเนาะ หลายๆ คนเขาก็กลับอยู่เนาะ แต่ว่าอย่าว่าเด้อทุกคนว่าเมือแล้วบ่ได้ปรับได้ไหม บ่ได้มีค่าใช้จ่ายนะ บ่จริงดอกเนาะ ข่าวก็ว่าไผอยากมาก็มาได้ บ่มีค่าใช้จ่าย คนไปเห็นแต่เสียกันหลายขนาดเลยเนาะ แต่ว่าต้องมีเงินระดับหนึ่งถือไปนำเนาะ จั่งเมือได้ แต่ว่าปองว่าบ่เมือดีกว่าเนาะ อีกเดือนหน้าปองก็มีนัดหาหมออยู่เนาะ ปองก็เลยว่าอยู่นี่แหละเนาะ บ่เมือดีกว่า ให้โรคมันเซาอีหลีอีหลอจั่งเมือเนาะ คันเมือก็น้องสาวก็อยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่นี่เนาะ ก็บ่ฮู้คือกันแหละทุกคน อยู่ไป คือเขาเจ้าว่าอยู่นี่ แบบเฮาบ่เคลื่อนย้ายนะ เฮาอยู่เฉยๆ นะ มันก็คงจะดีกว่าเนาะ ปองก็คิดว่าจั่งซั้นแหละเนาะ ปองก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยไปไสเนาะ งดทุกอย่างเลยนะทุกคนเนาะ อีกอย่างเนาะ เฮามีค่าใช้จ่าย ถ้าเฮาไปนั่นไปนี่ เฮาก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ แล้วก็ถึงสิอยู่ห้องก็ยังมีอยู่เนาะ ค่าใช้จ่ายเนาะ ก็ยังมีค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ <laughs> ค่าไฟนี่แพง เดือนที่ผ่านมาก็แพง 400-500 ไปอยู่นะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ห้องตลอด แล้วเฮาก็มีมือถือ มีพัดลมเนาะ เฮาก็ใช้จั่งซี้นะ ก็ค่าไฟเดือนที่ผ่านมาก็ 400-500 ย้อนอยู่เด้อ ก็เดือนนี้อีก แล้วก็เดือนต่อไปอีก <laughs> ค่าน้ำค่าไฟนี่สุดยอดเลยเนาะ ค่าน้ำยังบ่หลายเท่าค่าไฟนะทุกคน ค่าไฟนี่แบบสุดยอดอยู่ ไคแน่แต่ว่า คือค่าห้องนี่ ปองก็ว่ามันก็พอใจได้นั่นแหละทุกคน จากแต่ก่อนนะค่าห้อง 1,500 เนาะ ซุมื้อนี้ขึ้นมาเป็น 1,700 1,700 แล้วก็จ่ายไปก็ประมาณ 2,000 กว่า แต่ก็ยังถูกกว่าบ่อนอื่นนะ ถูกกว่าหลายๆ ห้องที่เขาเจ้าอยู่กันนะ ปองก็คิดว่ามันก็ยังโอเคอยู่ อยู่นี่มากะ 10 กว่าปีแล้วนะ อยู่ห้องเช่านี่นะ 10 กว่าปีแລ້ວ กะอยู่ไปเรื่อยๆ แหละทุกคนเนาะ รอสถานการณ์มันดีขึ้น บ้านเมืองกะจั่งค่อยກັບກໍໄດ້ເນາະ. ອັນສຳລັບຄົນທີ່ຖາມໄຖ່ເຂົ້າມາວ່າເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເມືອບ້ານເນາະ ຄືຄຳຕອບເກົ່າຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເມືອບ້ານດອກເນາະ. ຄືປົງກໍວາງແຜນໄວ້ວ່າຈະເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ແຫຼະຢູ່ບ້ານເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສຳເລັດນະທຸກຄົນ ແລ້ວກະບໍ່ທັນໄດ້ຢາກເມືອ ໂອເຄເນາະ <laughs> ຍັງບໍ່ທັນຢາກເມືອເນາະ ຍັງຕ້ອງການເຮັດຄົວໃຫ້ມັນສຳເລັດກ່ອນນະທຸກຄົນນະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ສະຖານະການຄືບໍ່ເປັນຕາແລ້ວງ່າຍເນາະ ແຕ່ວ່າກໍຍັງຊິຢູ່ສູ້ໄປເລື້ອຍໆນະທຸກຄົນ. ຄືມື້ນີ້ກະ <laughs> ເວົ້າຫຼາຍແດ່ຈັກໜ່ອຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ກະບໍ່ລືມທີ່ຈະຂອບຄຸນຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆຄົນທີ່ຍັງຕິດຕາມ ແລ້ວກະສົ່ງກຳລັງໃຈມາໃຫ້ເລື້ອຍໆ ຖາມໄຖ່ກັນເຂົ້າມາເລື້ອຍໆເນາະ. ແລະທີ່ສຳຄັນເນາະ ຂອບຄຸນທຸກໆຄົນທີ່ສະໜັບສະໜູນເນາະ. ມື້ນີ້ມາຂອບຄຸນອ້າຍບຸນໂຮມເນາະ ອ້າຍໃຫຍ່ໃຈດີທາງໜອງຄາຍເຮົາເນາະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີເນາະ ຂອບຄຸນທີ່ໃຫ້ຄ່າກັບເຂົ້າປອງມາ ແລ້ວກະຮ່ວມທຳບຸນກັບນ້ອງຈອຍດ້ວຍເນາະ ຊື້ຢູກຊື້ຢາໃນວັນເຂົ້าພรรษານີ້ກະອະນຸໂມທະນາສາທຸບຸນນຳອ້າຍບຸນໂຮມຫຼາຍໆເນາະ ຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນເຍີະໆເນາະ ແລ້ວກະຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄອບຄົວມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເດີເນາະ ໃຫ້ນ້ອງມາສ່ຳນີ້ກະຂໍໃຫ້ໄດ້ກັບຄືນໄປຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ແລ້ວກະໃຫ້ຢູ່ດີມີສຸກ ປອດໄພຈາກໂຄວິດ-19 ເນາະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ຢູ່ຄຽງຂ້າງນ້ອງຕະຫຼອດ ແລ້ວກະຄອຍສະໜັບສະໜູນເປັນຜູ້ຢູ່ເບື້ອງຫຼັງຕະຫຼອດມາເນາະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີເນາະ. ແລ້ວກະຂອບຄຸນທຸກໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ເຂົ້າມາຢ້ຽມຊົມໂຄສະນາໃຫ້ ແລ້ວກະຍັງເບິ່ງຊ່ອງຢູທູບຂອງປອງຢູ່ ແລ້ວກະຍັງຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈສະເໝີມາເນາະ. ກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ລົງຄລິບ ກະຢ່າຟ້າວລືມກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ກະຕອນນີ້ກະຫາຍໄຂ້ແລ້ວເນາະ ມີແຮງເວົ້າແລ້ວ ແລ້ວກະອາດຈະມີໄລຟ໌ສົດເນາະ ບາງມື້ເນາະ ອາດຈະມີໄລຟ໌ສົດນະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ໂຮມກັນແລ້ວກະອາດຈະມີໝູ່ມານັ່ງໄລຟ໌ສົດນຳເນາະ ກະຈະມີຄລິບມາເວົ້າມາຈາອອກມາເລື້ອຍໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈສະເໝີມາເນາະ ຂອບຄຸນທີ່ຕິດຕາມກັນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ປອງກໍຊິຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນນະທຸກຄົນເນາະ. ຂໍໃຫ້ໂຊກດີມີຄວາມສຸກທຸກທ່ານເນາະ ສຸຂະພາບແຂງແຮງນະທຸກຄົນເນາະ ປອດໄພຈາກໂຄວິດ-19 ເດີເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.